ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม A E I O U เป็นสวิตเกมนะคะ แล้วพูดดังๆ
I O U A E I O U A I O U A E I O U A I O U A E I O U A I O U เดี๋ยวปอที่ตัดเค้กกับปานไป A E I O U A I O U A E I O U A I O U A E I O U A I O U
ไม่ใช่
A E I O U A I O U
เหมือนเป็นคนจะเทตูดอีกแล้ว
A E I O U A I O U
เอาไปเริ่ม
A E I O U A E I A E I O U A I O U
โอ๊ยปอยตาย
ปอย A E I O U A I O U อย่าเกิน อยู่ตรงนี้
ระวังต้นนี้เป็นหนามนะเนี่ย
โอม โอม นั่ง นั่ง
A E I O U A I O U A E I O U A I O U
พี่พลอยเข้าแล้ว
ถ้ามีผู้คุมมันจะสนุกแค่ไหนอะผู้คุมทำ
ยังยิงยาว
จริง
คนอยู่ที่เดิมค่ะ
ผู้คุมมีสอง
ไปมาอยู่ที่ปอย
เดี๋ยวฟังก่อนได้ไหมเนี่ย ผู้คุมมีสองคนแล้วก็คนที่เดินแล้วก็มีสองคน เอาไหม
ไม่เอา
มันต้องเรียน
มา โอเค เริ่ม พร้อมแล้ว
A E I O U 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 ไปทำอะไร A E I O U A E I O U
แบบนี้หนูตายไม่ใช่เหรอ
A E I O U A E I O
เย้โอก็เป็นไทยโอเคเริ่ม
A E I O U A E I O U น้องอัน น้องอันตาย
เดียวได้
ฮะ
นี่แบบว่า ขยับ
A E I O U A E I O U น้องอัน
ปายไหนบอกเป็นผู้ชาย อะไรน้องอันยังไม่ได้ขยับ
น้องอันขยับนิดเดียว E I O U A E I O U A E I O U A E I O U
นอนขึ้นเข้าแล้ว
A E I O U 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 เย้อยากมีผู้คุมเลย
ถ้ามีผู้คุมมันจะทรมานแค่ไหน
ไปขยับ พวกที่แบบขยับ
ก็เข้าเส้นชัยแล้ว
ถ้าฉันใช้หมดแล้ว
เราหัน เขาก็เถอะ
เล่นนั่น ใครที่ แบบว่าขยับได้แต่ว่าห้ามพูดห้ามขำ
อ๋อ
เอาไหม
โอเคไม่ออกละ
คนที่เป็นอะขำได้พูดได้ทำ
ปีตา ปีตา
อะไร
ปีตา
พิซซ่า
พิซซ่า
ไปเอาลง
หมดแล้ว
มาโอนายออกว่าใครจะได้เป็น
ดูดิ
โอนายออก
เฮ้ยเอา
เอา
โอตุ่มดีกว่า
โอตุโอ
โอ
ตุ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100ไปเป็น
ตุ่ม ไปอยู่
เอา
พี่ป๊อปป๊อป
ไปอยู่แถวๆนี้แหละพวกเราไปหลังบ้าน
ไม่ไปหลังบ้าน